ครับผมสวัสดีครับวันนี้พบกันอีกแล้วเนาะครับเนาะกับช่องมานาลี ชาแนล วันนี้มานาลี ชาแนลพาออกมาเบิ่งลูกคอกปลาช่อนเนาะครับเนาะ ยุคใหม่คลองธรรมชาตินะครับเนาะ ก็เห็นลูกคอกกลุ่มนี้กลุ่มใหญ่ครับผม ก็มีแต่ลูกตัวน้อยๆเนาะครับเนาะกำลังเป็นตาฮักเลยครับ สำหรับตัวแม่ของลูกคอกเนาะครับเนาะก็จะ แอบอยู่ข้างล่างฝูงปลาลูกคอกเนาะครับเนาะเพื่อป้องกันอันตรายที่จะเข้ามาใกล้ ลูกเนาะครับเนาะ สำหรับไม้นี่ก็เป็นไม้ของธรรมชาติเนาะครับเนาะ ช่วงนี้ฝนตกน้ำหลายครับปลาก็เริ่มผสมพันธุ์กันออกมาลูกมาหลายแล้วครับผมเอาไว้ให้เราได้ตกเล่นต่อๆไปครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็อาจจะสั้นๆแน่เนาะครับเนาะ ท่านใดก็ขอบคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่เข้ามารับชม ฝากกดติดตาม กด ซับสไครบ์ให้ช่องมานาลี ชาแนลนะครับเนาะมานาลี ชาแนลก็จะ กลับไปติดตามให้เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ ทุกๆคนครับผมจะเข้าไปเยี่ยมชมตลอดครับผม ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ในในใต้คลิปนั้นนะครับเนาะเรามานาลี ชาแนลจะตามไป ติดตามรับชมเช่นกันครับผมสำหรับคลิปนี้มานาลีก็ขอลา ทุกๆท่านไปก่อนนะครับเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ